เด็กยังกินเที่ยงนอตา
โอ้ยบักหอย
เต็มไม้เต็มมือแน่นอนจะกินยังแน่ที่ละคำเบิ้งอ่ะมือในมือไม่ยังอ่ะ
หอย
บักพริก
หอยก็ ตำหง
อ่ะแกกินเบิ้งหอยอ่ะ
หอยยังมูบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
หอยหวานนะครับเอาเลยดึง
หอยหวานมาสั่น
ใส่เจียวจำเจียว
หวานดีบ่เบิ่ง
เอาจักหน่วยเบิ้ง
ถามกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยง
อันอื่น อีก
ผู้อยู่เบื้องหลังเพิ่นเอาผักมาให้ว่าหันทางอื่นเพิ่นว่า
อันพักกะแยง
บ่อยากเข้า
อันพักกะแยง
ผู้กำกับบอกว่ากินผักกะแยงให้แหน่
อันพักกะแยงพันให้แน่น่ะ
ตำหงหอยหวาน
เนี่ยพักกะแยงมีแต่
เอา
ย่างหมู
กินพอ
เออใส่เอาลงมาติดเตียเนี่ย เออย่างหมูอ้าว
โอ้แซ่บแห้งได้หมูสามสันเด้อ
แกมผักเบิ้ง ผักปลอดสารพิษ
นี่ผักกูดเด้อ สวนตายายเลย
บอกดังๆเลิศเดี๋ยวจะซื้อไม้มาใหม่ให้หรอก
สวนตายายมันตาติดนี่
จะสิกินเลยจะสิเปล่า
<laughs>
จักแสบบ่แสบเอาหมวกบ่เอาข่อยห่อนแท้นะเอาหมวก
บ่ต้องเลยผมจะบ่เห็นหน้า
โอ้ จักแสบบ่แสบโอ้ยเนาะคำโบมเนาะ เอาไอ้หมู
ตำหงย่างหมูหอย
ผักกะแยงแสบๆเลย
มันก็บ่แซ่บเท่านั้นแหล้ว
โอ้ยเขาเหี่ยวออกจากปากคัก
โอ้เขาเฮียพี่น้องเลยไม่แซ่บ
ใจผักกะแยง
พี่ก็มีเลยเด้อ
อันนี้ล่างนี่ เด็ดแต่ล่างรวด
ใจผักกะแยงเอา ใส่จะเพิ่งกินผักแยงเกาะ
ก็กระแยงครับ
เอามาแต่ใส่หนอ
อยู่นี่ล่ะอยู่สวนนี่ล่ะ
โอ้ยเห็นได้เลย
หลายแห้งน่ากินนะ พริกก็มีเห็ดก็มี
คุณ โอ้ธรรมศาสตร์สวยงามแห่งคุณโอ้ยสวนเพิ่น
โอ้ยบักเห็ดอันนี้ก็บัก
บักหอยบ่เป็นเห็ดบ่มีเห็ดจักอย่างอยู่นี่
หอยหวาน
<laughs> โอ้ยสงสัยอิ่มคักเห็ดก็ว่าซั่นอยากกินเห็ดบ่
อ่ะ
เห็ดเพิ่นว่า
หอยหวานเด้อนี่เด้อ
บักเห็ดเพิ่นว่า
เกิดมากก็บ่เคยเห็นนะ
มันบ่เป็นเห็ด
เออบักหอยกับเห็ดอันมันทางมันถอ
ว่ามันเฮ็ดมันเฮ็ดได้เฮ็ดเหรอ
อ่ะกินกับไอ้ หยังก็นั่นน่ะ เพิ่นหยังก็
เออแง่งบ่
ลองกินเบิ่ง
กับบักพริกเด้อนี่เด้อ
ใส่เบิ่ง
มื้อหน้าไปกินต้นมะพริก
ไปกินข้าวต้มพริกกันเอาน่ะ
มื้อหน้าไปกินข้าวต้นมะพริกด้วย
เด้อ
ได้กินข้าวต้นเลย
ภูมิกับเตว่าติดเด็ดกินข้าวต้นหนวด หมูสามชั้นผ่านบ่นั่น อ่ะคือเป็น
เนี่ยแซ่บ
จักสิเว้าหรือจักสิกิน
กินน้ำบ่น้ำมันแซ่บเว้ย พูนพี่น้องเอ้ยหมู โอ้
ตอนหน่อยบ่
มันใหญ่พอดีแซ่บ
มันตีได้สิมดา มันใหญ่พอดี
เดี๋ยวสิหาไอ้ไม้ใส่เราเอา
มันใหญ่พอดีเสียไปยังว่า
<laughs> โอ้ยกินคำโบมค่ะ เห็นกล้องอีก
แซ่บหลาย
ใจไปเป็นยังเมนูแนะนำเนี่ย
ส้มตำ
อ่ะ ปีนี้อิหยังก่อน
ย่างหมู
แมงหมู
หอยหวาน
ส้มตำผักปลอดสารพิษเอาเสียใส่กับผักกระแยงอีกรอบเบิ้ง
โอ้เผ็ดเลย
กินไปกันแย่งอร่อยกินผักกระแยง
ใส่ผักกระแยงเบิ้ง
เนี่ยก็พริก
อร่อยกินผักกระแยง
นั่นเด้ผักกระแยงกันตา
อร่อยกินผักกระแยง
นั่นนั่นเด่นนั่นต้นงามๆมัน
อร่อยกินผักกระแยงผักกระแยงเผ็ดเลย
เด็ดเลยเด็ดเลยทั้งพี่ทั้งพี่งามๆพี่
มันเผ็ดอยู่มันพักกันเนี่ย
ห้อยมันเผ็ดแล้วเนาะ
นั่นละ โอ้ล่างกันตรงนี้เลย ก็แนมดนฮะ
โอ้เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย พริกพักกันแย่งกับโพดอะไร เดี๋ยวจำเจ้าก็
จะกินทั้งพริกทั้งผักกระแยงอีกเอาต้องจำเจียวอีก
ส้มตำแล้วก็แย่ อืม
ซิมเหรอพอได้ซิมแล้วบ่นี่
อืม
เงินก็ตก
อ้วนบ่มีบ่อ้วนบ่
บ่ค่อยอ้วนดอกคนดีอยู่
อืม นี่พ่อโกเด้อพี่น้องเด้อ ปวดสวนตายายนี่ล่ะ
จะกับว่าโซ่โซ่มาในนี่พักกูนี่ติ โอ้ไก่ม่วนอยู่ผู้เดียวเอาใจหามาไกลๆเบิ่ง กินเบิด
นี่พักโกเด้อเด้อ
อ้าวลาวทีนี้
แต่ตัว
โอ้ถิ่มใส่กงใหม่จ้าอีก เอาไว้ในถาดก็ได้
โอ้ย ตำแซ่บโพโลเว้ย
มีสองสีนั่นมักอันใด
มันเผ็ดนี่ล่ะแต่ว่ามันเผ็ดเยอะ ตั้งรับกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่อย่าเด้ออย่าลงอย่าออกดังเด้อเฮ็ดน้ำบ่เป็นเลย
นี่หมูครับบัด
โหระพาใส่เบิ่ง
เฮ้ยมีแน่ไปเสียดหล่อให้ได้กินคนละผ่า
ยังไงฝนมาบ่
ฝนมาฝนบ่
อ้าวกินข้าวกับความกลางสายฝนบ่
ที่เก่าสิบ่หมดที่เก่าเด้อบัด
ติบข้าวกับสิความบ่ติบข้าวแสบหลายเอาติบข้าวมันสิเหี่ยล่ะยะผู้ใหญ่เอาเขาเนี่ย โอ้ยของว่างยูทูบเบอร์เพิ่น
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
จะได้ล่ะกับแซ่บนำกันเนาะ
มันจะแซ่บตัวเฮ็ดจังได้
โอ
กินข้าวอยู่สวนมันก็บ่เท่านั้น
โอเค เดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณครับแซ่บนำกันครับ
ขอบคุณครับ
อืมอืม หมูสามชั้นย่าง
ด้วย กิน
หอยหวานจ้าเอามา หอยหวานหอยใจ